บน ผาตอมใจครับ ความสูง 4,240 ฟุต มองลงไปด้านล่างครับ ตอนนี้มีฝนปรอยๆ เห็นริ้วของเมฆของหมอก ลอยอยู่ เหนือผาตอมใจครับ มุมก้มต่ำลงไปด้านล่าง ต้นไม้เขียวขจีครับ และนี่คือ ยอดเขาเขียวบน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม
ถ่ายทุกที่ได้ทุกคลิป
สวยงามครับ เราอยากให้ท่านได้เห็น กับเสริมใจวัยเกษียณกับป้าดำรังบัวครับ
ฝ่าฝนมานะคะ กว่าจะขึ้นมาได้ฝนก็ตก เป็นช่วง
ท้องฟ้าค่อยสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ หลังจากที่ ฝนหยุดเม็ดลงแล้วครับ ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยว มาจอดรถกันพอสมควร และนี่คือความงาม เหนือคำบรรยายครับ ชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป๋าดำรางบัวด้วยนะครับ ป๋าดำไปไหน ท่านก็จะได้ไปกับป๋าดำตลอด และนี่คือจุดชมทิวทัศน์ผาตอมใจครับ
อ้วนมากเลย
ก่อนกลับครับ ให้ดูความงาม ของ วิวในที่สูงอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือไกด์ทัวร์ของเราวันนี้ครับผม จากสถานีเติมรักและจุดพิชิตผาตรอมใจ นะครับ นี่ นะครับ และนี่คือเขาเขียวครับสูงสุดของภาคกลาง 4,233 ฟุตครับผม และเขาเลยครับ ผู้นำมาเที่ยวในทริปนี้ นะครับ นะ ความงามครับที่ อยากจะให้ท่านเห็นไปพร้อมๆกับเราจริงๆนะครับ เราก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ อาจจะลื่นล้มได้ เพราะนั้นภาพอาจจะสั่นไหวต้องขออภัย นะครับ ก่อนจากครับ นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายกันหน่อย นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ